เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเรียน น้องๆ มีเอกสารประกอบการเรียนกันหรือยังคะ เข้าไปโหลดฟรีได้ที่แอป Nestle School ทั้งใน iOS และ Android เลย
เอาละครับ ต่อไปก็เป็นคำถามหน้า ยี่สิบห้า ข้อที่หนึ่งนะครับ เขาถามว่าถ้าหากว่านักเรียนต้องการเก็บรักษาความซ่าของน้ำอัดลมไว้ สามารถทำได้อย่างไรบ้าง <laughs> น้องๆคิดว่ายังไงกันบ้างครับ เอาตามชีวิตประจำวันเลยก็ได้ครับผม ถ้าอยากเก็บน้ำโค้กให้ซ่าๆต้องทำไงครับผม ก็ต้อง <laughs> เอาแช่ตู้เย็นใช่ไหมครับ <laughs> เราจะมาดูกันครับว่าคำตอบนี้เป็นคำตอบที่ถูกไหม โดยการเก็บรักษาความซ่าของน้ำอัดลม น้องๆรู้ไหมครับว่าอะไรในน้ำอัดลมที่ทำให้เกิดความซ่า คำตอบก็คือแก๊สที่ละลายอยู่ภายในน้ำอัดลมครับ เพราะฉะนั้นการที่จะเก็บรักษาความซ่าไว้ได้ ก็ต้องทำการละลายแก๊สให้ได้มากๆใช่ไหมครับ แล้วเราจะละลายแก๊สให้ได้มากๆได้ยังไงกันล่ะ คำตอบของคำถามข้อนี้อยู่ในหน้าที่ ยี่สิบสี่ แล้วครับผม เป็นภาพ สองจุดหก ครับ เป็นกราฟความสัมพันธ์ระหว่างสภาพละลายได้ของแก๊สในน้ำ หนึ่งร้อย กรัมที่อุณหภูมิต่างๆ น้องๆสามารถเปิดหนังสือดูตามไปพร้อมกันได้เลยนะครับ และพี่ก็ได้ทำรูปภาพของกราฟนั้นมาให้น้องได้ดูแล้ว ก็คือนี่ครับ ภาพที่ สองจุดหก กราฟความสัมพันธ์ระหว่างสภาพละลายได้ของแก๊สในน้ำ หนึ่งร้อย กรัม ก็จะได้ว่าน้องๆลองดูนะครับ ที่อุณหภูมิ ศูนย์ องศา กราฟทุกชนิด ย้ำนะครับว่ากราฟทุกชนิด มีสภาพละลายได้ของสารที่มากที่สุดครับผม ก็คือมากกว่าที่อุณหภูมิ สี่สิบ องศา หรือจะเป็นที่อุณหภูมิห้องประมาณ สามสิบ องศาก็ได้ครับ เพราะฉะนั้นน้องก็จะเห็นได้ว่ายิ่งเราทำการเพิ่มอุณหภูมิเนี่ย จะยิ่งทำให้ก๊าซแก๊สนั้นสามารถละลายได้มากขึ้นครับ ไม่ว่าจะเป็นแก๊สไนโตรเจนมอนอกไซด์ แก๊สออกซิเจน แก๊สคาร์บอนมอนอกไซด์ แก๊สมีเทน หรือว่าแก๊สไนโตรเจนครับ ซึ่งแก๊สพวกนี้แหละครับที่ทำให้เกิดความรู้สึกซ่าภายในปาก เป็นความรู้สึกที่แก๊สนั้นได้ทำกับลิ้นของเราครับผม เพราะฉะนั้นคำตอบที่ถูกก็คือแช่ตู้เย็นอย่างที่น้องๆทุกคนได้ตอบเลยนะครับ เพราะว่ามันทำให้แก๊สเนี่ยสามารถละลายในน้ำได้ดีขึ้น แล้วมันก็ทำให้มันสามารถเก็บแก๊สไว้ได้นานขึ้น ทำให้ความซ่านั้นอยู่กับเราไปอีกนานๆเลยครับผม เพราะฉะนั้นในข้อนี้นะครับก็จะต้องตอบว่าการเก็บไว้ในตู้เย็น เพราะเป็นการเพิ่มการละลายของแก๊สครับผม นี่ครับ ถ้าเรียนต้องการเก็บรักษาความซ่าของน้ำอัดลมไว้สามารถทำได้อย่างไรบ้างก็ตอบเลยนะครับว่าทำการลดอุณหภูมิ ทำการลดอุณหภูมิเพื่อ ให้ แก๊ส สามารถ ละลาย ได้ มาก ขึ้น ครับนี่ก็คือประโยชน์ของการเรียนเรื่องการอุณหภูมิส่งผลอย่างไรต่อการละลายของสารนะครับว่าถ้าเกิดว่าเรารู้ว่าสารบางอย่างเนี่ยมันละลายได้มากขึ้นเมื่ออุณหภูมิเพิ่มขึ้นหรืออุณหภูมิน้อยลงเราก็สามารถที่จะนำมาประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้เพื่อให้สารละลายที่เราต้องการเนี่ยมีการละลายของสารที่มากขึ้นหรือน้อยลงตามที่เราต้องการครับผม ก็ตามนี้เลยครับ
เรียนจบแล้ว อย่าลืม เข้าไปฝึกทำข้อสอบแบบจับเวลา ในแอป Nestle School กันด้วยนะจ๊ะ ถ้าน้องๆมีคำถามสงสัย ไม่เข้าใจตรงไหน ถามมาในแอปได้เลย และพี่ๆจะรีบเข้าไปตอบให้นะคะ
โห ข้อนี้นี่เกือบพลาดแล้วเชียว